สวัสดีค่ะ คำสอนวันนี้ก็เป็นตอนที่ 3 ของ 7 สิ่งที่เราควรปฏิบัติเพื่อทำให้เราเข้าใกล้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น สิ่งแรกที่พูดไปแล้วก็คือการอ่านพระคัมภีร์ สิ่งที่ 2 คือการหมั่นอธิษฐาน วันนี้เราจะมาดูสิ่งที่ 3 กัน คือการให้พระเจ้าเป็นโฟกัสของชีวิตเรา โดยการที่เรารู้จักปฏิเสธ ทุกสิ่งที่ทำให้เราเสียโฟกัสไปกับพระเจ้าเราควรจัดการกับเวลาและคอยพิจารณาสร้างความสมดุลในทุกสิ่งที่เราเลือกที่จะกระทำ ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 21 ข้อที่ 5 ก็ได้กล่าวว่าแผนงานของคนขยันขันแข็งนำสู่ความอุดมแน่นอน แต่ทุกคนที่เร่งร้อนก็มาสู่ความขัดสนเท่านั้น เราควรจะพิจารณาทุกสิ่งเลยที่เรากระทำก่อนที่เราจะกระทำ อย่าตัดสินใจเร็วเกินไป เพราะว่าเนื้อหนังเนี่ยอยากจะทำ อย่าติดกับความรู้สึกอยากทำ หรือเอาการตัดสินใจไปผูกไว้ที่อารมณ์ เช่นความกลัวหรือว่าความรู้สึกผิดหากไม่ได้ทำ หากเราต้องรีบร้อนและอยู่ในความกังวลกับการที่เราจะต้องทำ โดยเฉพาะต้องเร่งรีบให้ทัน หรือกลัวจะไม่ทันตลอดเวลาเนี่ย นั่นก็แสดงให้เห็นถึงการไม่ได้ใช้ปัญญาและทำให้ขาดสมดุลไป ในหนังสือเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 15 ถึง 16 ก็ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญา แต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงฉวยโอกาส เพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว เราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ไม่ใช่ตอบรับซะทุกอย่าง แม้แต่สิ่งนั้นที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ดีนั้นน่ะก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ชอบธรรมหรือว่ามีประโยชน์ในทางของพระเจ้า เราควรปรึกษาพระเจ้าในทุกๆอย่างว่าควรจะทำอะไรและไม่ควรจะทำอะไร ถึงแม้ว่าการกระทำนั้นน่ะจะเป็นงานของพระเจ้าก็ตาม เราส่วนใหญ่จะติดการทำงานกัน แม้ว่าการทำงานนั้นจะเป็นการทำงานของพระเจ้าก็ตาม แต่หากพระวิญญาณไม่ได้ทรงนำก็จะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากพระเจ้าไปได้ เพราะเราส่วนใหญ่จะใช้เวลาจัดเวลาไม่เป็น เราจึงไปทำในสิ่งต่างๆที่ไม่ถือว่าเป็นประโยชน์ โดยให้ตัวเองยุ่งและคิดว่าได้ทำแล้ว แทนที่จะหวงแหนเวลาเหล่านั้นที่จะไปใช้กับการเข้าหาพระองค์ ตัวอย่างเช่น งานที่โบสถ์ การทำงานพันธกิจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้อธิษฐานปรึกษากับพระเจ้าก่อน นี่พูดถึงส่วนใหญ่นะ ก่อนที่จะทำเพราะว่าเราจะเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้อง พอเราเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย เราก็จะเริ่มไม่มีเวลาเข้าหาพระเจ้าละ และเมื่อบ่อยครั้งขึ้นหรือนานครั้งขึ้นเนี่ย เราก็จะออกห่างจากพระเจ้าไปเลยโดยที่ไม่รู้ตัว บางคนอยากจะทำงานรับใช้พระเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามาก เพราะคิดว่าการทำงานนั้นน่ะจะทำให้พระเจ้าโปรดปราน แต่จริงๆแล้วน่ะเราต้องการจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีว่ามีประโยชน์ในการทำ ลองคิดดูดีๆเนาะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงทุกๆคนนะคะ แต่พูดไว้ให้ตระหนัก เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็พูดไว้ให้พิจารณาด้วยในแต่ละครั้ง พระวิญญาณทรงสถิตอยู่กับเรา ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดี หรือเราเป็นคนขยันทำงาน พระวิญญาณมาอยู่กับเราก็เพราะว่าพระสัญญา เพื่อทรงนำเรา เพื่อขัดเกลาเรา เพื่อเราจะได้มีตัวตนใหม่ และการที่เราฟังพระองค์นั้นก็คือพยานของการเชื่อฟัง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะดันทุรังทำงานกัน หรือไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะล่วงหน้าไปก่อนที่จะปรึกษาพระองค์เสียอีก นั่นก็หมายถึงว่าเราไม่ได้ฟัง เราไม่ได้เชื่อฟัง ดังนั้นเราส่วนใหญ่จึงปรารถนาที่จะทำงาน มากกว่าปรารถนาที่จะชะลอแล้วก็ฟังพระองค์ก่อน หากพระองค์ให้เราทำงานถูกต้องเราต้องรับผิดชอบในงานนั้นๆ แต่อันไหนก็ตามที่ไม่ใช่งานของเราที่พระองค์ทรงนำให้เราทำเนี่ย เราก็ควรจะใช้วิจารณญาณ พิจารณาในการใช้เวลาหน่อย ในการลงไปร่วมการรับผิดชอบ ไม่เช่นนั้นน่ะ เราก็จะไม่มีเวลาให้กับพระองค์เลย สังเกตดูนะ หากเราได้ถูกสั่งงาน ไม่ว่าจะจากโบสถ์จากความขอความช่วยเหลือจากโบสถ์ หรือทางพันธกิจเนี่ย เราจะตื่นเต้นเลยในทันทีเราจะคิดว่าเรามีประโยชน์ และเราก็อยากจะร่วมงานในทันที แต่ถ้าให้เรามานั่งอธิษฐานนิ่งๆก่อนเนี่ย หรือให้เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ย หรือใช้เวลาสนิทกับพระเจ้าเนี่ย เราจะมีปัญหาทันที เราจะทำกันไม่ค่อยได้ ก็เพราะว่าเนื้อหนังของเราน่ะติดการกระทำ พระวิญญาณไม่เคยหนีออกจากเราเลย แม้ในขณะที่เราไม่เชื่อฟังก็ตาม และในขณะที่เรามุ่งมั่นดันทุลังในการทำงาน พระวิญญาณจะไม่หนีห่างไปไหน แต่ว่าพระองค์จะเศร้าใจอยู่ข้างในเรา เศร้าที่เราไม่ฟังแล้วก็ไม่เชื่อฟัง ทั้งที่เราคิดว่าการกระทำของเราน่ะ ก็เพื่อให้เป็นที่พอพระทัย ไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้พระองค์พอพระทัยได้เหนือไปกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัว ในการที่เราให้เวลาส่วนตัวกับพระองค์ เพราะฉะนั้นเราควรจะจัดการกับชีวิตให้มีสิ่งรบกวนในชีวิตเราน้อยที่สุด เราต้องเริ่มฝึกความรับผิดชอบในการกระทำของเรา เราจะต้องเลือกที่จะทำและเลือกที่จะปฏิเสธไม่ทำ เราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนช่างทำ เราอยู่นิ่งๆกันไม่ค่อยได้ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ขี้เกียจไปเลย ไม่อยากทำอะไรเลย นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การพิจารณาก่อนว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำนั้นนะเป็นการใช้ปัญญาอย่างหนึ่ง และเมื่อเราเลือกที่จะไม่ทำ หลังจากการพิจารณาแล้ว และอธิษฐานปรึกษาพระเจ้าแล้ว ก็ถือว่าเราได้มีสติ คือได้ฝึกสติระมัดระวังและเริ่มรับสติปัญญาของพระเจ้า และการไม่ทำนั้นก็ไม่ได้มาจากความขี้เกียจ ในทางตรงกันข้ามเราต้องฝึกความอดทน ฝึกการรอคอย และตั้งใจมั่นอยู่กับพระเจ้าเชียวละ ซึ่งนั่นก็มาจากความเชื่อ เราต้องหัดปฏิเสธให้เป็น ปฏิเสธสิ่งที่รบกวนการใช้เวลาของเราเข้าหาพระองค์ ปฏิเสธคำเชื้อเชิญต่างๆที่ไม่จำเป็น ปฏิเสธความรับผิดชอบที่ทำไปก็เพราะกลัวผิดหรือว่ากลัวไม่ได้ทำ หรือไม่กล้าปฏิเสธ เราต้องหัดโฟกัสกับองค์พระวิญญาณ นั่นก็คือการหัดฟัง เมื่อเราพิจารณาทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเรา ก่อนที่จะตัดสินใจกระทำนั้น เราควรดูว่าสิ่งนี้เกี่ยวกับพระเจ้าหรือเปล่า สิ่งนี้จะทำให้เราเติบโตและเข้าชิดสนิทสนมกับพระเจ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพอเราได้ยินว่าเป็นการทำงานเกี่ยวกับพระเจ้า เราก็กระโดดเข้าไปทำทันที พอเราพิจารณาว่าโอเค อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับพระเจ้า สิ่งถัดไปเราก็ต้องอธิษฐานถามพระเจ้าก่อน ว่าควรจะทำไหมหรือไม่ควรจะทำ แล้วเราก็ต้องรอคำตอบ บางอย่างหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้ยินคำตอบ แต่เราอยากทำน่ะ เราอาจจะก้าวเข้าไปทำได้ หากไม่ได้มีผลกระทบกับงานประจำหรือชีวิตประจำวัน หรือความรับผิดชอบในชีวิตประจำวันของเรา รวมทั้งโดยเฉพาะไม่ไปกระทบเวลาที่เราได้จัดสรรไว้แล้วให้กับพระเจ้า ในขณะที่เราก้าวเข้าไปทำหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆ งานนั้นๆที่เราอยากจะทำ เราก็ใช้เวลาพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญไปด้วยในขณะที่ทำอยู่ และไม่เร็วก็ช้าพระเจ้าจะตอบกลับด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งล่ะ เพราะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตประจำวันของเรา หากเรายังคงดำรงความรู้สึกชื่นชมยินดีได้ และยังมีความสมดุลกับชีวิต คือไม่เสียความรับผิดชอบไปในหน้าที่ประจำวันของเรา รวมทั้งเรายังมีเวลาคือจัดเวลาได้ปรับเวลาได้กับการเข้าหาพระเจ้าเนี่ย นั่นก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าพระเจ้าคือเรามาถูกทางละ นั่นคือทาง นั่นคือสิ่งที่พระองค์คงให้ทำ แต่ถ้าหากชีวิตประจำวันของเรานั้นเริ่มเสียสมดุล เราเกิดความเครียดละ เราเริ่มจัดตารางเวลาไม่ได้ เราเริ่มงง เราเริ่มสับสน โดยเฉพาะไม่มีเวลา ไม่สามารถจัดเวลาให้กับพระเจ้าได้เนี่ย เราต้องหยุดละ เราต้องควรพิจารณาว่าจะทำต่อหรือหยุดทำ เพราะว่าบางครั้งการอยากทำของเราเนี่ยทำให้เราเองปิดหูปิดตาไม่ได้ยินเสียงพระองค์ บางครั้งเราเหมาไปว่าพระวิญญาณอยากให้เราทำ เรารู้สึกเหมือนเร่าร้อนเนาะ เหมือนรู้สึกถูกเร่งเร้าให้เราทำ เราจึงคิดว่าพระวิญญาณบอกให้เราทำ แต่เราไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่ามันเป็นความต้องการของพระองค์ หรือเป็นความต้องการของเราเอง ซึ่งในกรณีนี้ ในกรณีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น บางครั้งเราก็อาจจะต้องก้าวเข้าไปทำก่อน ก็เพื่อให้เนื้อหนังของเราเนี่ยเงียบลง สงบลง เพราะว่าเนื้อหนังของเราต้องการทำตามใจตัวเอง ถ้าเราขัดใจอยู่แล้วเรารู้สึกไม่สงบเนี่ย เราก็จะไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าอีก แต่ในการที่เราตัดสินใจไปทำแล้วเนี่ย โดยการก้าวไปก่อนเนี่ย เราก็ต้องมีสติพิจารณาดูว่าหลังจากเริ่มทำแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น รู้สึกยังไง ความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่เบาใช่ไหมหรือหนักหน่วงมีภาระหรือเกิดจากความวิตกกังวลและเครียดตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถจะพิจารณาได้ อาจารย์จะใช้ภาพตัวอย่างหนึ่งให้เรา สร้างความเข้าใจอาจจะง่ายขึ้นก็คือ อย่างเราขับรถอยู่บนถนนเนี่ย และเราขับมาแล้วข้างหน้าเราเป็นทาง สี่แยกเนาะ จะตรงไปหรือจะเลี้ยวขวาหรือจะเลี้ยวซ้ายเราอธิษฐานขอพระเจ้าละแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าไม่ได้ยินแต่เราต้องจอดเพราะมันเป็นไฟแดงทีนี้ขณะที่เราจอดเนี่ยเราก็นิ่ง ปล่อยไปคือเราบอกพระเจ้าแล้วเราอธิษฐานแล้วเราบอกพระองค์ว่าเรากำลังรอคำตอบอยู่แต่เราจะจอดเพราะว่ามันเป็นไฟแดง แต่ทีเนี้ยพอไฟเขียวขึ้นหากเรายังไม่ได้ยินเราต้องตัดสินใจละนั่นก็คือเราจะต้องตัดสินใจจากความเชื่อซึ่งเรามองแล้วว่าโอเคเราเชื่อว่าเราจะไปตรงหรือไปขวาไปซ้ายซึ่งความเชื่อนั้นนะอาจ จะยังไม่ใช่ ตรงหมายถึงว่าเสียงของพระเจ้าตรงนักแต่อาจารย์จะอธิบายให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีจุดของการตัดสินใจที่เราจะต้องตัดสินใจละ เราจะรอไม่ได้ถ้าเราไม่ไป ไฟเขียวเราก็จะขัดขวางการจราจรแล้วคนข้างหลังเขาก็จะบีบแตร เพราะนั้นเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องตัดสินใจตรงขวาหรือซ้ายไปเลย ทีนี้พอไปแล้วเนี่ยเราจะรู้เราอาจจะต้องไปสักระยะหนึ่งก่อนอาจจะไม่นานแล้วเราก็จะรู้ว่า จริงๆแล้วเราควรจะเลี้ยวขวาสมมติว่าเราไปตรงเนาะเราควรจะเลี้ยวขวาถ้ารู้สึกความรู้สึกนั้นมั่นคงแล้วรู้สึกว่าพระเจ้าตอบให้เราเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็ค่อยวนรถกลับแล้วก็กลับมาเลี้ยวอีกทีหนึ่งได้นั่นคือตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าเราจะต้องมีการตัดสินใจด้วยตัวเองด้วยถ้าหากเราไม่ได้ยินพระเจ้าแต่ในขณะที่เราตัดสินใจไปแล้วเราก็ยังต้องใคร่ครวญไตร่ตรองแล้วก็อยู่กับพระเจ้าอยู่ว่าพระองค์ใช่ไหมทางนี้แล้วในขณะนั้นนะพอเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันมีการวางใจอะไรบางอย่างก็คือมันความเครียดมันหายไปจุดหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์ใช้คำว่าเนื้อหนังจะสงบลงก็คือเราต้องไปละพอเราไม่ต้องกลัวคนบีบแตรไล่ท้ายเราแล้วแล้วเราก็ก้าวผ่านจุดของการ รอคอยว่าใช่หรือไม่ใช่ตรงเนี้ยมันเป็นการปลด ความกังวลไประดับหนึ่งพอเราปลดความกังวลระดับหนึ่งหรือความที่ไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าเนี่ย พอเราเริ่มนิ่งขึ้นเพราะว่าเนื้อหนังเขาได้ทำตามความต้องการเนี่ย เราจะเริ่มได้ยินเสียงพระเจ้านั่นก็คือเสียงที่บอกว่า เราน่าจะไปขวาหรือเราน่าจะไปซ้ายแล้วเราค่อยวนรถกลับนะคะตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าเมื่อไหร่ควรจะนิ่งเมื่อไหร่ควรจะไปแล้วการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องยังไง หากพระเจ้าย้อนกลับมา หากพระเจ้าให้งานเราทำ เราอธิษฐานขอความมั่นใจได้ ความมั่นใจนั้นก็จะมาจากการที่เรารู้ว่า มันมีความมั่นคงอยู่ในการตัดสินใจนั้นว่างานนี้แหละ เราก็จะก้าวไป เป็นงานที่พระองค์ให้ เพราะว่าความรู้สึกมั่นคงในใจ นั้นจะช่วยเป็นพยานอีกหนึ่งขั้น แทนที่จะรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจ ซึ่งความรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจหรือคลอนแคลงสั่นคลอนเนี่ย มันจะเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่จะบอกเราได้ว่าเสียงเนี้ยอาจจะยังไม่ใช่เสียงพระเจ้านะคะ แล้วความรู้สึกที่มั่นใจเนี้ยก็จะแตกต่างไปจากความรู้สึกที่ ของการที่เราเหมาไปเอง ความละเอียดอ่อนตรงนี้มันต้องมีการฝึกฝน ฝึกฝนในการสังเกต ฝึกฝนในประสบการณ์ก็คือ จะเกิดกับเราบ่อยๆ และเราฝึกตัดสินใจ ฝึกแก้ไข ฝึกทำผิดทำถูก ตรงนี้เราก็จะเติบโตได้ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และเราก็จะเริ่มพิจารณาได้ แล้วก็แยกแยะได้ และก็รู้ตัวทัน สิ่งที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราไม่แน่ใจ อย่าทำ อันนี้พูดถึงการตัดสินใจบางอย่างเลย โดยเฉพาะการตัดสินใจใหญ่ๆ ก็คือว่า มันจำเป็นไหม อันนี้อาจจะไม่ได้ติดไฟแดงเนาะ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ แต่มันเป็นการตัดสินใจใหญ่ที่มีเวลาในการตัดสินใจ มันไม่มีการเร่งรีบ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งตัวเองให้ตัดสินใจ ก็ตรงนี้ก็ขอให้เราไม่ต้องเคลื่อนไปไหน บางวาระเราต้องอยู่นิ่งๆ ในหนังสืออิสยาห์บทที่ 46 ข้อที่ 10 ก็ได้กล่าวไว้ว่า ให้เราอยู่นิ่งๆ และรู้ว่าเราเป็นพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราไม่แน่ใจให้เราอยู่นิ่งๆก่อน นั่งนิ่งๆ ตั้งจิตอธิษฐานขอพระเจ้า แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะวิ่งเข้าไปลนลานอธิษฐาน และเราก็คิดว่าเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบ แต่เนื่องจากความลนลานวิ่งเข้าไปอธิษฐานมันมีความตระหนก มันมีความอยากอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นพลังงานมันไม่ตรงกับคลื่นของพระเจ้า เพราะมันมาด้วยการอยากทำ แล้วก็อยากรู้เร็วๆ อยากตัดสินใจให้เร็วขึ้น จึงทำให้เราผิดพลาดในข้อมูล และการตัดสินใจนั้นนะก็กลายเป็นความรู้สึกที่ตัวเองทำตัดสินใจเอง ดังนั้นเราควรจะช้าลง การช้า การชะลอ ทุกอย่างรอได้ ทุกอย่างควรรอ ดังนั้นหากใครให้เราทำอะไรแล้วต้องเร่ง เราควรรู้เลยว่านั่นไม่ใช่เป็นพลังงานของพระเจ้า ไม่เร่งรีบได้ไหม พระเจ้าเป็นพลังงานที่นิ่งสงบ และหนักแน่น ดังนั้นอะไรก็ตามที่เราจะต้องเร่งรีบ จะต้องรีบร้อน ต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ เราควรจะมีสติ ตั้งสติและหยุด หยุดให้ได้ และทำในทางตรงกันข้ามคือชะลอ ชะลอการตัดสินใจ ชะลอการกระทำ เมื่อเราชะลอได้ เราก็จะได้เริ่มยินเสียงพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราจะต้องตอบทันที อย่างบางครั้งเสียงโทรศัพท์ เสียงเท็กซ์ ถ้าเราอยู่กับพระเจ้าหรือเรากำลังทำงานที่ต้องการใช้โฟกัสเนี่ยเราไม่ตอบได้ไหมเราไม่ได้ปฏิเสธแต่เราค่อยอ่านข้อความได้ไหมเราค่อยรับโทรกลับได้ไหมมันไม่จำเป็นจะต้องทำด้วยความเร่งรีบตลอดเวลาเนาะในเรื่องของการในอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของการเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของเหตุการณ์หรือต่อบุคคล หากเหตุการณ์ที่เราไปเกี่ยวข้องนั้นน่ะหรือบุคคลผู้นั้นที่เราไปเกี่ยวข้องน่ะทำให้เราห่างเหินจากพระเจ้าเพราะเราไปใช้เวลากับสถานการณ์หรือเหตุการณ์นั้นๆหรือกับบุคคลนั้น จนไม่มีเวลาเข้าหาพระเจ้า เราควรจะปฏิเสธเราควรจะถอยออกมาเพราะเราก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดระหว่างพระเจ้ากับเราคือความสัมพันธ์ส่วนตัว ดังนั้นพระองค์จะไม่ใช้ให้เราไปทำงานหรือไปทำอะไรที่ทำให้เรายุ่งวุ่นวายจนไม่มีเวลาส่วนตัวเข้าหาพระองค์นี่ก็จะเป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งเนาะเพราะถ้าเรารู้จักพระเจ้าเราเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์เนี่ยพระองค์จะไม่ทำให้เรายุ่งจนไม่มีเวลาเข้าหาพระองค์พระองค์จะไม่ทำให้เราเครียด อันนั้นไม่ใช่การทดสอบพระองค์ไม่ทดลองเราอย่างนั้นแต่การทดสอบหรือทดลองหมายถึงว่า ฝึกฝนเราให้เรามีความรับผิดชอบให้เรากระโดดข้ามความกลัวหรือความวิตกกังวลนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะเห็นภาพได้นะว่าความเร่งรีบเร่งร้อนนั้นนะพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเร่งไม่ต้องการให้เรารีบพระองค์ต้องการให้เราช้าๆชะลอและอยู่นิ่งๆก่อนเพื่อเราจะได้ยินเสียงของพระองค์ สิ่งที่ทำให้พันธกิจอ่อนแอก็เพราะว่าการทำงานที่ยุ่งเกินไป หากงานไหนพันธกิจไหนศิษยาภิบาลผู้ไหนยุ่งมากเกินไปจนไม่มีเวลาเข้าหาพระเจ้าส่วนตัว คำสั่งสอนที่มาจากศิษยาภิบาลผู้นั้นหรือผู้นำผู้นั้นผู้สอนผู้นั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสมองไม่ได้มาจากการทรงนำคือมาจากหน้าที่น่ะเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบในหน้าที่อันนี้ไม่ได้ว่ากันแต่ว่า คือชี้ให้เห็นความจริงว่าพอเราเริ่มยุ่งเราจะเริ่มใช้สมองก่อนเลยตรงเนี้ยเราก็จะทำให้คือความยุ่งเนี้ยทำให้เราออกห่างจากพระเจ้าแล้วเราก็ไม่มีเวลาอยู่กับพระองค์เพราะหากเรายุ่งจนไม่มีเวลาเข้าหาพระองค์แล้วเนี่ยการพัฒนาตัวส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นดังนั้นตัวเก่าของเราตัวเก่าที่ชอบการกระทำตัวเก่าที่ชอบใช้สมองเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาตัวใหญ่ขึ้นแล้วทำให้ตัวใหม่ซึ่งพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พยายามขัดเกลาเนี่ยลดบทบาทลงไปก็เหมือนกับเราขาดอาหารขาดน้ำแล้วก็ไม่ได้บำรุงเสริมสร้างจิตวิญญาณและหากผู้นำนั้นไม่ได้รับการทรงนำที่แท้จริงลูกแกะและผู้ติดตามก็ไม่ได้รับความรู้และข้อมูลที่แท้จริงเช่นกันมันก็เป็นผลเสียกันไปหมดเนาะ ความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้นเป็นเรื่องส่วนตัว และสำหรับทุกคนเลยไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีการบอกว่าคนนี้มีพันธกิจใหญ่ และต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรความรับผิดชอบสูง ตรงนี้พระเจ้ายกเว้นไม่มีคนเหล่านั้นจำเป็นด้วยซ้ำที่จะต้องให้พระเจ้าก่อนและมากกว่างาน ตรงนี้ถ้าใครตกห่วงอยู่ตรงไหน ก็หวังว่าถ้อยคำจากพระเจ้าก็จะช่วยให้กำลังใจให้ดึงกลับมาในทางได้นะคะ หากเราไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้าก่อน เราจะไม่สามารถทำงานได้ และเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะใช้งานเรา บางครั้งพระองค์อาจจะใช้เราโดยที่เรายังไม่ได้สมบูรณ์หรือมีประสบการณ์ ซึ่งพระเจ้าเป็นพระเจ้า พระองค์สามารถทำได้ และพระองค์ก็สามารถใช้ทุกคนได้ ไม่ว่าเราจะ perfect หรือไม่ perfect เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อพระองค์ต้องการ แต่การถูกใช้นั้นน่ะ เราไม่สามารถจะนับได้ว่าพระเจ้ากำลังเลือกเจิมเราให้ทำงาน ไม่ใช่ เราจะนับไม่ได้ว่าพระองค์ให้งานเราแล้ว เพราะว่าเรายังไม่ได้เติบโต เรายังไม่ได้สร้างความสัมพันธ์จริงๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าพระองค์สามารถจะใช้ในทุกๆสถานการณ์ที่ imperfect ที่ไม่สมบูรณ์ ให้เป็นประโยชน์ที่สมบูรณ์ได้เท่านั้นเอง เมื่อเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นกับเรา คือบางคนพระองค์อาจจะใช้งานแล้วเรารู้สึกดี รู้สึกตื่นเต้น นี่พูดถึงผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ยังใหม่อยู่และยังไม่เติบโตนะคะ ตรงนี้ก็เพราะว่าพระองค์สามารถใช้เราได้อย่างที่บอก ก็สิ่งที่ถัดมาที่อยากให้เราทำที่อยากแนะนำก็คือให้เราเริ่มสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยพระองค์ได้เลือกเราในจุดจุดหนึ่ง แสดงว่าพระองค์เห็นอะไรบางอย่างในตัวเรา คือเราอาจจะเหมาไปได้ว่าพระองค์เห็น ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ในการในเขาเรียกว่าแรงกระตุ้นให้มีกำลังใจ ก็เพื่อพระองค์จะได้ใช้งานในอนาคต ถ้าเรื่องนั้นเป็นจริง ถ้าพระองค์เลือกเรา เพราะพระองค์มีจุดประสงค์ที่วางแผนไว้อนาคตจริงๆ เราก็สามารถเขาเรียกว่าเหมาไว้เป็นกำลังใจในลักษณะที่แบบดีใจได้ แต่เราไม่สามารถเหมาว่าพระองค์ให้งานเราแล้ว หรือเจิมเราแล้ว อันนั้นไม่ใช่ มันจะทำให้เราหลงไป หากเราเป็นอย่างนั้นน่ะ เราจะมุ่งเข้าไปทำงานโดยสิ่งเหล่านั้นโดยที่เรายังไม่มีประสบการณ์ โดยที่เรายังไม่ได้เติบโต โดยที่เราไม่ได้มีความสำคัญ แล้วเราก็จะเริ่มเสียเวลาออกไปจากพระองค์แทนที่จะเข้าหาพระองค์ ใกล้ชิดกับพระองค์ เราจะเกิดความเครียด เราจะเกิดความกังวล เราจะเกิดความไม่แน่ใจ เราจะเกิดความเหนื่อยล้า จนกว่าเราจะละการกระทำทุกอย่าง แล้วก็กลับเข้ามาหาพระองค์ก่อน เราทุกคนต้องการได้ยินเสียงพระเยซูคริสต์ตรัสว่า ทำดีแล้ว ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ ในวันนั้น วันที่เรายืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ เราทุกคนไม่ต้องการได้ยินประโยคที่พระองค์บอกว่า ออกไปซะ เราไม่รู้จักเจ้า ใช่ไหมคะ สองประโยคนี้ เพราะนั้นคริสเตียนที่ มีหัวใจรักพระเจ้าทุกคนน่ะ อยากจะทำงานอาจารย์เข้าใจนั่นนี่คือรวมทั้งประสบการณ์ของตัวอาจารย์เองด้วย ตอนที่อาจารย์เพิ่งเริ่มน่ะที่มีความรักและเขาเรียกว่าหลงรักพระเจ้าและตื่นเต้นน่ะอาจารย์ก็อยากทำงานอย่างที่สุดเลย และพระองค์ก็ใช้อาจารย์ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นน่ะในช่วงหนึ่งและอาจารย์เองก็เหมาไปว่าพระองค์ได้เลือกให้ทำงานนี้ล่ะแล้วก็ด้วยความหยิ่งผยองหยิ่งทะนงของตัวเองที่คิดว่าถูกเลือกแล้วนะทำให้อาจารย์ก็พลาดไปชั่วขณะหนึ่งเหมือนกันก็คือทำงานกับพระคือทำงานของพระเจ้ากับพระเจ้าด้วยความเย่อหยิ่งหยิ่งทะนงของตัวเองนึกภาพออกเนาะแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็หยุดแล้วพระเจ้าได้เปิดเผยให้เห็นอาจารย์ก็อธิษฐานขอแล้วพระองค์ก็ให้หยุดอยู่นิ่งๆและอาจารย์ก็หยุดไปหลายปีเลยถึงได้ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองก็เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ต้องการได้ยินเสียงพระองค์จริงๆต้องการการทรงนำจริงๆหากพระองค์ไม่นำอาจารย์ไม่ทำ เพราะฉะนั้นในการทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปซีรีส์ถ้อยคำหนุนใจไม่ว่าจะเป็นคลิปการเจริญเติบโต ทุกอย่างอาจารย์ให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำอาจารย์ไม่ทำเอง และพระเจ้าก็จะทดสอบอาจารย์อยู่สม่ำเสมอนะว่าทำมากไปหรือเปล่าทำน้อยไปหรือเปล่าคิดว่าตัวเองทำมากหรือคิดว่าตัวเองทำน้อยอย่างตอนที่พระองค์ให้งานอาจารย์เริ่มทำคลิปใน 3-4 เดือนที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเปิดตัวทำคลิปมากขึ้นอาจารย์ก็ด้วยเขาเรียกว่าด้วยนิสัยเก่าของตัวเองก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นมากและเวลาทำอะไรก็ทำเยอะๆปรากฏว่าก็อยากให้คลิปออกมาเยอะๆแต่ในที่สุดเมื่อถึงจุดที่รู้สึกเหนื่อยล้าอธิษฐานพระเจ้าก็เปิดเผยกับอาจารย์และจุดอ่อนของอาจารย์อีกว่า นี่ไงที่เวลาที่ทำแล้วจะต้องทำเยอะๆไม่ได้เป็นคำสั่ง ให้บอกให้ทำไม่ได้บอกให้ทำเยอะๆตรงนี้ก็จะเป็นแบ่งปันกันไปเพราะมันเป็นจุดอ่อนของตัวอาจารย์เองอาจทุก คนบางคนอาจจะมีจุดอ่อนตรงกันนะคะเพราะนั้นในทุกๆขณะเลยอาจารย์ก็จะเช็ค กับพระองค์อะเช็คกับพระเจ้าว่าที่ทำอยู่นี้ใช่ไหม ที่ทำอยู่เนี่ยพอรู้สึกเหนื่อยล้าเครียดเนี่ยทำมากไปหรือเปล่าหรือ เมื่อไหร่ควรจะออกคลิปเมื่อไหร่ควรจะไม่ออกเรากำหนดอะไรเอง มากไปหรือเปล่าเพราะอาจารย์เป็นคนมีสัจจะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงแต่ทีเนี้ยเวลาที่เรามีสัจจะและพูดจริงทำจริงน่ะมันก็เป็นเส้นบางๆที่จะแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนของตัวเองได้ว่าตัวเองสุดโต่งไปหรือเปล่าคือสัจจะดีพูดจริงทำจริงดีแต่ว่า เราไปตั้งกฎเกณฑ์และเครียดกับมันหรือเปล่าตรงนี้ก็ทำให้อันนี้เป็นบทเรียนของอาจารย์เองเนาะก็แชร์ให้สู่กันฟังเผื่อใครจะเป็นอย่างนี้จะได้อาจจะได้กระตุ้นความรู้สึกหรือความคิดอะไรบางอย่างว่าเรากำลังทำอะไรมากไปหรือเปล่าถ้าเครียดถอยลงมาหน่อยก็ดีนะคะโอเคดังนั้นก็ขอสรุปข้อที่3นี้ว่า การทำงานนั้นดี ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ต้องเป็นการทำงานที่พระองค์ทรงประทานให้กระทำ หากเราต้องการทำงานจริงๆ เริ่มแรกเลยก็คือ หาเวลา จัดเวลา 1 อ่านพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้แล้วในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คลิปที่ 2 ของ 7 อย่างจำได้ไหม ให้หมั่นอธิษฐานใช้เวลากับพระเจ้าก่อน และข้อที่ 3 นี้ก็คือโฟกัสกับพระเจ้า และปฏิเสธทุกอย่างที่ไม่ใช่ออกไป เมื่อพระเจ้าเห็นความตั้งใจความจริงจังด้วยความเชื่อและเชื่อฟังนี้ พระองค์ก็จะเริ่มใช้งานเราเอง แต่ถึงยังไงก็ตาม เราทุกคนได้ถูกใช้งานอยู่ในทุกๆขณะเลย ด้วยความเป็นเรานี่แหละ ในปัจจุบันนี้นี่แหละ ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มเข้ามาเชื่อวันนี้หรือเมื่อวานนี้ เราต้องถามตัวเองว่าเราได้เป็นพยานของพระองค์หรือเปล่า เราได้เป็นประชาสัมพันธ์ของพระองค์หรือเปล่า ด้วยการทำตัวของเราให้เป็นดั่งพระคริสต์ ด้วยการเชื่ออย่างสุดหัวใจ ด้วยการเชื่อฟัง และปฏิบัติตามแนวทางการทรงนำของพระองค์ขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกขณะลมหายใจหรือเปล่า นั่นคืองานชิ้นแรกที่พระเจ้าทรงประทานต่อเราทุกคน ดังนั้นตั้งแต่วันที่เรารับเชื่อ หากเรากระโดดข้ามจุดนี้มา หมายถึงข้ามมาเพื่อต้องการรับใช้และทำงานเลยเนี่ย มันก็จะไม่มีความสมบูรณ์แบบ เราจะไม่มีความเข้มแข็ง แต่ถ้าเราเป็นผู้รับใช้ แข็งแกร่งโดยการเป็นของเราตั้งแต่วันแรกและพัฒนาเติบโต ผู้รับใช้นั้นเราก็จะมีความสมบูรณ์และเข้มแข็งได้ ก็ขอฝากให้คิดกัน เอานะคะวันนี้ก็ขอจอดไว้ที่ข้อที่ 3 นี้ อาจารย์ได้แยกข้อมูลของ 7 ข้อสำคัญ ที่จะทำให้เราเข้าใกล้ชิดกับพระวิญญาณมากขึ้น ออกมาเป็นข้อๆ ก็เพื่อให้เรามีเวลาจัดการกับเวลา หลังจากฟังแล้วเนี่ยแต่ละข้อแล้วแต่ละคลิป เราได้จัดเวลาในการอ่านพระคัมภีร์จากคลิปแรกหรือยัง แล้วเราได้จัดเวลาพอเรามาฟังคลิปที่2เนี่ยเราได้จัดเวลาในการหมั่นอธิษฐานเป็นประจำหรือยัง และในข้อที่ 3 วันนี้เราต้องตั้งสติกำหนดการใช้งาน ว่าเราจะนำข้อมูลเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยในวันนี้ได้ยังไงนะคะ อาจารย์ขออธิษฐานให้เราตั้งใจ ขอให้ถ้อยคำของพระเจ้านี้ไปถึงหูถึงใจเรา และกระตุ้นการปฏิบัติการให้เราได้เริ่มทำ ขอให้เราได้ใช้ประโยชน์จากคลิปนี้และเชื่อว่าการนำทางของพระเจ้านั้นได้ผ่านมาถึงเราจริงๆ และเริ่มปฏิบัติ หากเราต้องการคำสนับสนุนเราสามารถติดต่ออาจารย์ได้ อาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์อ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคน และก็ไม่เคยไม่ตอบ ไม่เคยพลาดใครเลย ถ้าหากพลาดติดต่อมาเลยค่ะ แสดงว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เทคนิค system ของ YouTube อาจจะทำให้พลาด แต่ส่วนใหญ่แล้วอะเมื่อเราถามมาแล้วขอคำปรึกษาพออาจารย์ตอบไป ผู้ถามก็เงียบไป อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าได้อ่านคำตอบหรือเปล่าด้วยซ้ำไป เอานะคะ เราค่อยเจอกันคลิปหน้าในข้อถัดไปก็คือข้อที่ 4 ใน 7 ข้อในหัวข้อ 7 ข้อสำคัญ ที่จะทำให้เราเข้าใกล้ชิดกับพระวิญญาณมากขึ้น สุดท้ายนี้ก็ขอความร่วมมือให้มาช่วยกันขยายอาณาจักรของพระเจ้าด้วยกัน ในการกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์แบ่งปันวิดีโอจะถูกเห็นมากขึ้น ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกคนค่ะ แล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้า ขอพระเจ้าอวยพรและทรงนำในทุกๆย่างก้าวค่ะ